ฝันเห็นใบชา เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับจะเป็นระยะเวลาที่ท่านจะมีความเครียดอย่างรุนแรงนะครับ บางท่านก็จะถูกกดดัน จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นช่วงที่ชีวิตจิตใจในช่วงนี้อาจจะมีความหดหู่นะครับ หรือว่ารู้สึกตกต่ำอย่างมากครับ ท่านอาจจะพบความสูญเสียบางอย่างที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะครับ และผลกระทบนั้นทำให้ท่านทุกข์ทรมานใจนะครับ อาจจะพบความยุ่งยากนะครับ หรือว่าในการ ตรงนี้นะครับในเรื่องของการงานก็อาจจะมีปัญหานะครับบานปลายทำให้แก้ไขไม่ได้นะครับ หรือบางคนก็จะพบความสูญเสียในเรื่องของการงานนะครับ บางคนก็จะมีปัญหากับหุ้นส่วนนะครับ บางครั้งก็ถึงกับต้องลาออกจากงานเพราะสาเหตุบางอย่างนะครับ ในเรื่องของการเงินก็ระวังเงินหายนะครับ รายได้ก็จะลดน้อยลงกว่าเดิมนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ ก็อาจจะมีการเลิกรากันไปนะครับ ในส่วนนี้ก็บางคนนะครับอาจจะต้องพลัดพรากจากคนรักนะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วนะครับ ตรงนี้ก็สัญญาณที่บอกว่านะครับ ท่านต้องเตรียมตัวเตรียมใจกับ การเปลี่ยนแปลงต่างๆในชีวิตของท่านนะครับ แม้มันอาจจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่ท่านต้องการนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะ หลังจากนี้ไปนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ การแก้เคล็ดอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็แนะนำนะฮะให้ไปซื้อโลงศพบริจาคโลงศพนะครับ ก็อาจจะคลายความทุกข์ความกังวลนะครับ แล้วก็ทำให้ชีวิตท่านดีขึ้น ใบที่2นะครับ ระยะนี้นะครับเป็นระยะที่ท่านนะครับต้องแสดงความสามารถนะครับของท่านให้คนรอบข้างได้ประจักษ์นะครับ ท่านอาจจะต้องไปฝึกฝนหรือเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างมานะครับ แล้วก็ท่านก็จะเริ่มมีความเชี่ยวชาญ ในด้านที่ท่านได้ทุ่มเทศึกษาเรียนรู้ คนรอบข้างก็จะเริ่มเห็นความสามารถและเริ่มยอมรับในตัวท่านมากขึ้นนะครับ ในเรื่องงานนะตอนนี้ก็คนรอบตัวของท่านนะครับ ก็กระตือรือร้นนะครับ มีความมุมานะในการทำงานเป็นอย่างดีนะครับ ดังนั้นท่านก็ควรซึมซับสิ่งดีๆเหล่านี้เข้ามา สู่ตัวท่านด้วยนะครับหากมีปัญหาในเรื่องงานก็สามารถที่จะขอความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานได้นะครับหรือถ้าโชคดีก็เขาอาจจะสอนงานให้ท่านด้วยนะครับในเรื่องเงินนะครับเมื่อได้ไพ่ตัวนี้ก็ถือว่านะครับจะโชคดีในเรื่องการเงินโดยเฉพาะในคนที่ลงทุนในเรื่องของหุ้นนะครับตรงนี้ก็ถือว่าท่านน่าจะได้ข่าวดีนะครับจากการลงทุน ไพ่ใบที่3นะครับท่านจะมีความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักและมิตรภาพที่ดีนะครับในคนที่มีคนรักแล้วนะครับท่านก็จะเริ่มคิดที่จะพัฒนาให้ความสัมพันธ์แนบแน่นยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าจะมีโครงการที่อยากจะใช้ชีวิตหรืออนาคตร่วมกันนะครับท่านจะมีความรู้สึกว่าอยากให้เรื่องราวต่างๆไปในทางที่ท่านได้ตั้งความหวังเอาไว้นะครับอยากให้คนอื่น นับหน้าถือตาหรือยอมรับในความสามารถในด้านการงานของท่านนะครับในขณะเดียวกันนะครับก็เป็นช่วงที่ท่านมีความสบายใจนะครับอยากหยิบยื่นมิตรภาพช่วยเหลือแก่คนรอบข้างเช่นเดียวกัน สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่4นะครับในช่วงก่อนหน้านี้นะครับท่านจะรู้สึกว่าท่านอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายต่างๆค่อนข้างมากนะครับใช้จ่ายอะไรค่อนข้าง ฟุ่มเฟือยนะครับแต่ว่าก็ยังพอจะหมุนเงินได้ทันนะครับอาจจะมีภาระการใช้จ่ายการผ่อนสิ่งของบางอย่างนะครับหรือว่าการที่ อาจจะยังมีปัญหาในเรื่องของการติดเรื่องของการขอกู้นะครับจาก แหล่งเงินต่างๆไม่ว่าธนาคารนะครับหรือว่าหลักทรัพย์ต่างๆนะครับท่านจะมีในระยะนี้นะครับท่านจะมีโชคเล็กๆน้อยๆได้รับของฝากที่ถูกใจนะครับแล้วก็ทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะครับทำให้ไม่ลำบากมากนักนะครับการงานก็คงยังต้องอาศัยคนอื่นอยู่นะครับคงต้องประคับประคองนะครับความรู้สึกความสัมพันธ์เข้าไปนะครับการชี้แนะเรื่องต่างๆก็ยังต้องอาศัยนะครับคนใกล้ชิดอยู่นะครับความรักก็จะเป็นลักษณะของการแบ่งปันนะครับการแชร์เรื่องต่างๆซึ่งกันและกันนะครับคบกันแบบเท่าเทียมคบกันแบบเพื่อนนะครับแต่ว่ากรณีคนโสดในเรื่องของความรักนี่ก็คงต้องรอจังหวะไปก่อนนะครับ
หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข 13 หมายเลข 8 หมายเลข 10 หมายเลข 6 ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข 6 หมายเลข 8 หมายเลข 10 หมายเลข 13